ครับผมก็ในตัวของฟังก์ชันยางลบนะครับ คือจะเป็นฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ยางลบเนี่ยสามารถปรับได้ 3 ขนาดนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราครับ และยางลบเนี่ยมีการลบอยู่ 3 รูปแบบนะครับ ยางลบเฉพาะจุดนะครับ ก็คือการลบแบบค่อยๆลบตามวงกลมที่เราลากไปครับ ประมาณนี้ ส่วนลบแบบที่ 2 นะครับ ยางลบมาตรฐานก็จะเป็นลบแบบมันจะตึ๊ดๆหน่อยเห็นไหมครับ ครับแล้วก็ลบแบบที่ 3 นะครับ คือการลบแบบลบทั้งเส้นที่วาดเลยก็คือเราวาดคือเส้นเนี้ยเราวาดด้วยปากกาลงปากกาทีเดียวเลย พอเราไปโดนปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะหายไปทีเดียวเลย ส่วนยางลบนะครับจะมีฟังก์ชันก็คือลบเฉพาะปากกาไฮไลท์เท่านั้น ก็เราลงไฮไลท์ปุ๊บ เมื่อเราเปิดฟังก์ชันตรงนี้นะครับ แล้วเราลองลบดู เห็นไหมครับ มันก็พอเราไปลบตรงเนี้ย ตรงที่เราใช้ปากกาเขียนอ่ะ มันก็จะไม่ลบ มันจะลบแค่เฉพาะไฮไลท์ครับ